จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนุ่มฐานะยากจน ผู้มีพรสวรรค์ในการดัดเสียงเป็นผู้หญิง ต้องมาเป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกผู้ชาย เพื่อหาเงินปลดหนี้ก้อนโตให้พ่อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Dream Girl ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การัมเด็กชายผู้เกิดมาพร้อมกับความสามารถพิเศษ น้องสามารถดัดเสียงผู้หญิงได้อย่างสมบูรณ์แบบ แถมยังเป็นเสียงที่ไพเราะน่าหลงใหล จนน้องมักได้รับบทนางสีดา แม้การัมจะไม่อยากรับบทผู้หญิง แต่สุดท้ายก็ถูกขอร้องจนต้องยอมเล่นให้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กจนโต เนื่องจากว่าเสียงผู้หญิงของการัมมันไพเราะจนผู้ชมชื่นชอบมากๆ ทันทีที่นางสีดาเปิดตัวออกมา ผู้ชมก็ลุกขึ้นปรบมือต้อนรับด้วยความดีใจ บางคนก็ถึงกับกราบไหว้บูชาการัม ราวกับว่าเขาเป็นนางสีดากลับชาติมาเกิด แต่ความชื่นชมและการสรรเสริญเหล่านี้ มันก็ไม่ใช่แรงจูงใจ ที่ทำให้เขายังทนรับบทนางสีดา แรงจูงใจเดียวของเขาคือเขายังไม่มีงานทำ เขาเลยต้องรับบทนางสีดา เพื่อหาเงินใช้หนี้แทนผู้เป็นพ่อ พ่อของเขามีชื่อว่าจักรชิต แม้พ่อจะมีกิจการขายเครื่องบูชา แต่รายได้มันก็ยังไม่พอจ่ายหนี้ก้อนโต ในวันหนึ่ง หลังจากที่การำไม่ผ่านสัมภาษณ์งาน เขาก็บังเอิญเห็นใบปลิวงานรายได้ดี แต่เมื่อเขาไปถึงที่ร้าน เขากลับถูกเจ้าของร้านไล่กลับ โดยไม่ทันได้สัมภาษณ์อะไรเลย เนื่องจากใบปลิวที่เขาเห็นมันขาด ทำให้เขาไม่รู้ว่ารับเฉพาะผู้หญิง แต่ด้วยความอยากได้งาน เขาเลยขอร้องอ้อนวอนและขอโอกาส เจ้าของร้านที่ชื่อว่า ดับเบิลยู เลยต้องพาการำไปดูข้างหลังร้าน เพื่อให้ได้เห็นว่าความจริงแล้ว เขาเปิดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าบังหน้า ส่วนกิจการจริงๆที่ทำคือคอลเซ็นเตอร์ หน้าที่ของพวกเธอคือทำให้ลูกค้าหลง จนลูกค้าโทรมาคุยด้วยเยอะๆ คนที่ทำงานนี้ไม่จำเป็นต้องสวยหรือหุ่นดี ขอแค่เป็นผู้หญิงที่พูดเก่ง และมีน้ำเสียงที่ไพเราะน่าฟังก็พอ ด้วยเหตุนี้ ดับเบิลยู จึงไม่สามารถรับการำเข้าทำงานได้ แต่ในระหว่างนั้น เลขาสาวก็ได้มาบอกข่าวร้าย ว่าพนักงานดาวเด่นที่ชื่อปูจา ไม่ได้มาทำงานหลายวันแล้ว และในตอนนี้ ลูกค้าประจำของเธอก็โทรมาไม่หยุด ระหว่างที่ ดับเบิลยู กำลังหัวเสีย การามก็เข้าไปรับสายแทนปูจา ดับเบิลยู หันไปมองด้วยความตกใจ เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าเสียงหญิงสาวแสนไพเราะน่าหลงไหล คือเสียงของผู้ชายที่ชื่อการัม ซึ่งนอกจากเสียงแล้ว การัมก็ยังพูดกับลูกค้าได้อย่างรื่นไหล คงเป็นเพราะเขาเข้าใจดี ว่าต้องพูดยังไงให้พวกผู้ชายชอบใจ สรุปแล้วในวันนั้น การัมสามารถทำยอดโทรได้เยอะมากๆ จนพนักงานสาวคนอื่นๆพากันมายืนมอง ส่วนทางด้าน ดับเบิลยู เขาจับการัมเซ็นสัญญาทำงานในทันที ซึ่งการัมก็ตกลงเซ็นโดยไม่ลังเล เพราะเงินล่วงหน้าและค่าตอบแทนที่เสนอมาให้ มันสูงมากจนเขาสามารถปลดหนี้ได้สบายๆ แม้การัมจะได้งานที่มีค่าตอบแทนสูง แต่เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้ โดยเฉพาะพ่อของเขา เนื่องจากตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อไม่พอใจที่การัมใช้ความสามารถพิเศษ เพราะพ่อไม่อยากให้ลูกชายกลายเป็นหญิง แม้จะเป็นแค่การแสดงก็ตาม ด้วยเหตุนี้การัมเลยต้องโกหกพ่อ ว่าเขาได้งานที่โรงงานผลิตยาสีฟัน ตัดฉากไปที่สไมลี่ เขาเป็นเพื่อนสนิทของการัม และเป็นคนเดียวที่การัมเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องงานคอลเซ็นเตอร์เสียงสาวสุดสยิว เช้าวันหนึ่ง การัมต้องช่วยพ่อไปส่งเครื่องบูชา ที่งานศพของคนวรรณะสูงตระกูลหนึ่ง ในระหว่างที่รอรับเงินค่าของ การัมก็ได้เจอสาวสวยชื่อว่ามหิ เธอเป็นหลานสาวของผู้ตาย และเธอก็จะไปร่วมงานพิธีที่เมรุ โดยไม่สนธรรมเนียมปฏิบัติที่ห้ามหญิงสาวไม่ให้ทำเช่นนั้น ซึ่งในระหว่างที่มหิกำลังโต้เถียงกับญาติๆในครอบครัวด้วยเหตุผล การัมก็เข้าไปพูดเสริมช่วยเธอ เพื่อทำให้เธอสนใจและประทับใจ ตัดฉากมาที่จักรชิต หลังจากที่ภรรยาตายจากไป เขาก็กลายเป็นชายแก่ขี้เหงา การัมเลยอยากให้พ่อแต่งงานใหม่ แต่จักรชิตก็ปฏิเสธทุกครั้ง ซึ่งก็อาจเป็นเพราะเขาแก่จนเกินกว่าที่จะมีความรักได้แล้ว ในวันที่สองของการทำงาน ซึ่งก็ถือเป็นการเริ่มงานอย่างเต็มตัว เมื่อการัมได้พูดคุยกับลูกค้ามากขึ้น เขาก็ได้รู้ว่างานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะเขาต้องรับมือกับลูกค้าทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นสุดหืน ตาเฒ่าแก่ขี้เหงาตาเฒ่าหัวงู หรือจะเป็นหนุ่มช้ำรักผู้โดดเดี่ยว ซึ่งบางคนก็ทำให้หงุดหงิด บางคนก็ทำให้ไม่พอใจ และบางคนก็ทำให้ต้องปวดหัว แต่ไม่ว่าจะยังไง การัมก็ต้องควบคุมอารมณ์ และต้องพูดคุยเอาอกเอาใจให้ได้ ตัดฉากไปที่โตโต้ วัยรุ่นผู้แสนอกตัญญู เขาโทรคุยกับปูจาด้วยคำหวานๆ แต่พอแม่โทรมาเขากลับด่าและตะคอกใส่ การัมเลยถือโอกาสนี้อ้อนโตโต้ ให้เขาพูดกับแม่ให้ดีๆเหมือนกับพูดกับเธอ แต่ทางด้านโตโต้กลับบอกว่าจะทำแบบนั้นได้ยังไง ก็แม่ผมไม่ได้เสียงหวานเหมือนคุณ หลังทำงานเสร็จ สไมรี่ก็ไปรับการัมกลับบ้าน แต่ในระหว่างทางกลับ พวกเขาก็ดันถูกตำรวจที่รู้จักจอดเรียก ที่เรียกไม่ใช่เพราะจะจับข้อหาเมาแล้วขับ แต่เป็นเพราะตำรวจเมามาก เลยจะขอติดรถกลับบ้านไปด้วย สไมลี่ปฏิเสธโดยอ้างว่าซ้อนสามผิดกฎหมาย สุดท้ายเลยต้องซ้อนสี่แทน ตำรวจสุดเกรียนนายนี้มีชื่อว่าราชปาน เขาใฝ่ฝันอยากเป็นนักกวี แต่สุดท้ายกลับได้มาเป็นตำรวจ ยังดีที่เขาเป็นตำรวจที่ตรงฉินมากๆ เขาไม่เคยรับเงินสินบนเลยสักครั้ง แต่นั่นกลับทำให้เขามีปากเสียงกับภรรยา เพราะเธอเบื่อที่สามีหาเงินได้น้อยนิด แถมยังมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการแต่งกลอนไร้สาระ แต่ไม่ว่าจะถูกบ่นด่ายังไง ราชปาลก็ยังไม่ทิ้งความฝัน แม้จะไม่มีใครชื่นชอบชื่นชม แต่เขาก็ยังแต่งกลอนอยู่เรื่อยๆ จนในวันหนึ่ง เมื่อผู้ต้องขังเห็นราชปาลโดนด่าโดนดูถูก เขาก็แนะนำว่าถ้าไม่มีใครชอบกลอนพวกนั้น คุณลองโทรไปเบอร์นี้ เธอจะเป็นเพื่อนพูดคุยและรับฟังคุณทุกอย่าง ราชปาลไม่รอช้า เขาโทรไปแล้วก็แต่งกลอนให้ฟังทันที ซึ่งปลายสายเสียงหวานก็คือการัม เขาไม่รู้ว่าคนที่โทรมา คือตำรวจบ้าแต่งกลอนที่เขาเคยเจอ ส่วนราชปาลก็รู้แค่ว่าปลายสาย คือสาวสวยเสียงหวานชื่อปูจา พวกเขาทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอ ซึ่งเมื่อมีคนรับฟังและชื่นชมบทกลอน หัวใจของราชปาลก็พองโตและมีความสุข ตัดฉากกลับมาที่การัม ในระหว่างที่การัมไปทำธุระ เขาก็เจอมหิโดยบังเอิญ เขาใช้โอกาสดีๆแบบนี้ เข้าไปจีบเธอแบบรุกหนัก ด้วยคารมคมคายสุดแพรวๆ จนทำให้มหิเริ่มหวั่นไหวและใจอ่อน ตัดฉากไปที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าโรมา หลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มทิ้งถึงสามครั้ง เธอก็ไม่เชื่อใจและไม่ไว้ใจผู้ชาย เมื่อเธอเห็นว่าลูกน้องในแผนกถูกแฟนหลอก เธอก็เข้าไปด่าแล้วก็แฉผู้ชายคนนั้น จนฝ่ายหญิงรู้ตัวว่าถูกหลอก ซึ่งการที่โรมาเกลียดผู้ชายเข้าไส้ มันก็ได้ทำให้เธอมีแค่เพื่อนที่เป็นผู้หญิง และเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอก็คือปูจา เธอเป็นลูกค้าประจำของปูจาคนก่อน เธอมักโทรไปพูดคุยเล่นด้วยเป็นประจำ แต่ในวันนี้ปูจาที่รับสายกลับมีเสียงที่เปลี่ยนไป แต่หลังจากที่การำพูดคุยด้วยได้ไม่นาน เธอก็หลงเสียงและคารมของการำ หลังจากทำงานคอลเซ็นเตอร์ได้ไม่นาน การำก็สามารถปลดหนี้ได้ทั้งหมด แต่เนื่องจากงานนี้ทำให้เขาปวดหัวกับการพูดคุยและหลอกลูกค้า เขาเลยตัดสินใจว่าจะลาออก แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนใจ เมื่อ ดับเบิลยู ให้รถคันใหม่ พร้อมทั้งให้อิสระในการทำงาน โดยเขาไม่จำเป็นต้องเข้าออฟฟิศ สามารถทำงานที่ไหนตอนไหนก็ได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าการำไม่มีทางปฏิเสธข้อเสนอดีๆแบบนี้ วันต่อมา การำขับรถใหม่พาสาวไปเที่ยว พร้อมกับยืมเอากลอนจีบสาวของราชปาลมาใช้ และหลังจากไปส่งเธอที่บ้าน ลูกค้าคนหนึ่งก็ได้โทรเข้ามา บังเอิญว่าลูกค้าคนนั้นเป็นคนรับใช้ที่บ้านของมหิ โชคดีที่ความลับยังไม่แตก แต่ก็โชคร้ายที่คนรับใช้คุยโทรศัพท์นานจนเจ้านายสงสัย เจ้านายเลยเอาโทรศัพท์มาเปิดลำโพงฟัง ทันทีที่ได้ยินเสียงอันไพเราะของการำ เขาก็ตกหลุมรักเสียงนั้นสุดหัวใจ ชายคนนั้นคือมหินทรา พี่ชายของมหิ เขาใช้ชื่อปลอมในการพูดคุยกับปูจา การัมเลยไม่รู้ว่าคนที่เขากำลังออดอ้อน คือพี่ชายของว่าที่ภรรยา โดยที่ผ่านมา มหินทราเป็นชายที่ถือครองพรหมจรรย์ ชีวิตเขาไม่เคยสนใจผู้หญิงคนไหน จนเมื่อเขาได้ยินเสียงของการัม เขาก็หลงรักเจ้าของเสียงในทันที โดยหลังจากนั้น มหินทราก็โทรมาคุยกับปูจาทั้งวันทั้งคืน เช่นเดียวกับโตโต้ โรมา และราชปาน ที่ก็โทรมาไม่หยุดไม่หย่อน สาเหตุที่เป็นแบบนั้น เพราะพวกเขาต่างก็มีความสุขมากๆ ที่ได้พูดคุยกับการัมในตัวตนปูจา แต่แล้วในวันหนึ่ง ความหลงไหลมันก็ได้กลายเป็นความคลั่งไคล้ โดยเมื่อการัมปฏิเสธการนัดเจอตัว โตโต้ก็ถึงกับกรีดข้อมือเพื่อเรียกร้องความสนใจ ตัดฉากไปที่ราชปาน ในวันนี้เขาไม่เมา แต่เมื่อเจอการัมผ่านด่าน เขาก็ขอติดรถไปด้วย เพราะนอกจากปูจาแล้ว การัมก็เป็นอีกคนที่รับฟังกลอนของเขา โดยหลังจากที่พูดคุยกันถึงเรื่องความรัก ราชปานก็พูดกลอนบทหนึ่งให้ฟัง ซึ่งมันก็เป็นกลอนที่ก่อนหน้านี้ ปูจาเคยแต่งให้ราชปานฟัง นั่นเลยทำให้การัมได้รู้ว่าราชปานคือหนึ่งในลูกค้าของเขา และทันใดนั้นเอง ภรรยาของราชปานก็โทรมาตาม เขาตะคอกใส่เธอด้วยความหงุดหงิด พอเธอขู่ว่าจะหย่า ราชปานก็ตอบตกลงหย่าอย่างไม่ลังเล พร้อมทั้งบอกว่าในตอนนี้เขามีคนใหม่แล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็คือปูจา การัมช็อกและเสียใจมากๆ ที่งานของเขาทำให้ครอบครัวคนอื่นพัง ไม่นานหลังจากนั้น ราชปานก็บอกให้เปลี่ยนเส้นทางไปโรงพยาบาล เพราะเขาต้องไปดูคดีวัยรุ่นพยายามฆ่าตัวตาย พอการัมได้รู้ว่าวัยรุ่นคนนั้นชื่อโตโต้ เขาก็ยิ่งรู้สึกแย่และรู้สึกผิด เขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้สไมลี่ฟัง ว่าเขาทำให้ชายคนหนึ่งทิ้งเมีย และทำให้วัยรุ่นคนหนึ่งกรีดข้อมือ ก่อนที่เรื่องมันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ การัมจึงตัดสินใจว่าจะลาออก และจะบอกความจริงทั้งหมดกับมหิ แล้วค่อยขอเธอแต่งงาน เพราะเขาไม่อยากเริ่มต้นความรักด้วยความลับ เช้าวันต่อมา การัมไปหามหิตั้งแต่เช้า พอมหินทราเจอว่าที่น้องเขย เขาก็เข้ามาขอคำปรึกษา ว่าจะสารภาพรักผู้หญิงยังไงดี การัมให้มุกสารภาพรักสุดเสี่ยวไปว่า ผมเปลี่ยนเตียงเดี่ยวที่บ้านให้เป็นเตียงคู่ได้ไหม ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น มหินทราก็ได้โทรไปสารภาพรักปูจา ด้วยมุกเสี่ยวที่การัมบอกไปก่อนหน้านี้ เมื่อการัมรู้ว่ามหินทราคือหนึ่งในลูกค้า เขาก็เปลี่ยนใจไม่บอกความจริงกับมหิ เพราะเธอคงรับไม่ได้มากๆ หากรู้ว่าแฟนหนุ่มและพี่ชายโทรจีบกัน ตัดฉากไปที่ ดับเบิลยู หลังจากที่การัมขอลาออก เขาก็ไปหาพ่อของการัมที่บ้าน เพื่อที่จะแบล็กเมลข่มขู่ให้การัมทำงานต่อ เพราะการัมทำรายได้ให้เขาได้เยอะมากๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้การัมจำต้องหลอกลวงคนอื่นต่อ แต่สิ่งที่ทำให้เขาเจ็บปวดมากที่สุดก็คือการหลอกพ่อตัวเอง โดยความจริงแล้วจากชิดคือหนึ่งในลูกค้าของการัม เขาใช้ชื่อปลอมในการพูดคุยว่าราหุล ซึ่งเขาก็หลงเสียงปูจามากๆ จนในวันหนึ่งเขาก็ได้บอกการัมว่าหลังจากงานแต่งของแก ก็จะเป็นงานแต่งของฉันกับปูจา ในวันหนึ่งมหิเอาอาหารที่ลองทำมาให้การัมชิม แต่เขาก็กำลังหงุดหงิดกับเรื่องงาน เขาเลยเผลอตัวพูดไม่ดีใส่จนเธอโกรธ แต่นั่นมันก็ทำให้การัมรู้วิธีแก้ปัญหา คือเขาจะพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้า พอลูกค้าไม่พอใจก็จะไม่โทรมา พอไม่โทรมายอดก็ตก และพอยอดตก ดับเบิลยู ก็จะไม่รั้งเขาไว้ แต่ด้วยเสียงที่มันไพเราะน่าหลงไหล ทำให้ไม่ว่าการัมจะด่ายังไง และไม่ว่าจะหยาบคายใส่สักเท่าไหร่ ลูกค้าก็ยังชอบและไม่โกรธเลยสักนิด แต่ไม่นานหลังจากนั้น การัมก็ได้ไอเดียใหม่ในการจัดการปัญหา นั่นคือการแก้ไขที่ต้นเหตุ เริ่มจากราชปาล เขามีปัญหาตรงที่ภรรยาไม่ค่อยเอาใจ และไม่ค่อยรับฟังกลอนที่แต่ง การัมเลยจะทำให้สามีภรรยารักกัน ด้วยการเอาของขวัญไปให้เธอ แล้วก็โกหกว่าของทั้งหมดนี้ ราชปาลฝากเอามาให้เพื่อขอโทษและขอคืนดี ส่วนวัยรุ่นจอมขบถอย่างโตโต้ การัมก็ได้ปลอมตัวเป็นพี่ชายสุดโหด เพื่อไปขู่ฆ่าโตโต้ ให้เขากลัวและเลิกตามจีบปูจา ตัดฉากกลับมาที่ภรรยาของราชปาล เธอแต่งสวยไว้รออ้อนสามี แต่ก่อนที่เขาจะเข้าบ้าน ลูกชายก็ดันบอกเรื่องที่มีผู้ชายมาบ้าน พอราชปาลเข้าไปเห็นของขวัญ และเห็นว่าภรรยาแต่งตัวสวย เขาก็เข้าใจผิดคิดว่าเธอมีชู้ นั่นเลยยิ่งทำให้พวกเขาทะเลาะกันหนักมากขึ้น ในขณะเดียวกัน การัมก็ได้ไปพบคุณย่าของมหินทรา แล้วเขาก็โกหกคุณย่า ว่ามหินทราแอบคบหญิงสาวไร้ศีลธรรม ทั้งสองชอบคุยกันเรื่องลามกผ่านทางโทรศัพท์ พอคุณย่ารู้แบบนั้น เธอก็คัดค้านด้วยการขู่ว่าจะย้ายออกจากบ้าน แต่แทนที่มหินทราจะยอมแพ้เพื่อครอบครัว เขากลับยืนหยัดสู้เพื่อความรัก เขาสารภาพว่าเขารักปูจา แต่ไม่เคยคุยเรื่องลามกกันเลยสักครั้ง เมื่อมหิเห็นว่าคนซื่อๆอย่างพี่ ถึงกับออกตัวปกป้องคนที่รักขนาดนี้ เธอก็รับรู้ได้ว่าพี่รักผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เธอเลยช่วยคุยกับคุณย่า จนในที่สุดคุณย่าก็เปิดใจและให้โอกาส ตัดฉากกลับมาที่การัม เขามีแผนเด็ดที่จะจัดการพ่อของตัวเอง โดยเขาได้นัดเจอพ่อที่ร้านอาหาร จากนั้นเขาก็ใส่ฮีญาบปลอมเป็นสาวมุสลิม เพื่อทำให้จักชิดยอมตัดใจ จากความรักต่างศาสนาที่เป็นสิ่งต้องห้าม โดยหลังจากที่ได้รู้แบบนั้น จักชิดก็ผิดหวังเสียใจ ราวกับตัวเองเป็นวัยรุ่นช้ำรัก เขานั่งเศร้าอยู่คนเดียวอย่างกับพระเอก เอ็ม วี พอลูกชายเข้ามาถาม เขาก็ตัดพ้อน้อยใจในโชคชะตาตัวเอง พร้อมทั้งเล่าเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทางด้านการำทำเนียนพูดให้กำลังใจพ่อ ว่าสมัยนี้ใครเขาสนใจเรื่องศาสนากัน เช้าวันต่อมา การำตื่นขึ้นมาพบว่าพ่อของเขาคลั่งรักหนักมาก ถึงขั้นยอมเปลี่ยนศาสนาตัวเอง เพื่อให้สามารถแต่งงานกับปูจาได้ โดยหลังจากที่เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว จากชิดก็โทรไปคุยเรื่องการแต่งงานกับปูจา ซึ่งการำก็ทำได้แค่หาข้ออ้างบอกปัดไปก่อน ในคืนนั้นเมื่อโรมาโทรมาหา การำก็โกหกเธอไปว่ากำลังจะแต่งงาน เพื่อให้เธอตัดใจและไม่โทรมาอีก โรมารู้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนใจปูจาได้ง่ายๆ เธอจึงนัดเจอแฟนหนุ่มของปูจา เพื่อที่จะจับผิดและหาความชั่ว แล้วก็เอาไปฟ้องให้ปูจายกเลิกงานแต่ง หลังจากนั้น การำก็ตัดสินใจสวมรอยเป็นแฟนหนุ่มของปูจา แล้วก็ไปพบโรมาตามนัด เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอยอมตัดใจจากปูจา ซึ่งเมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน เธอก็ทั้งดื่มทั้งสูบต่อหน้าการำ เพื่อที่จะทดสอบแฟนหนุ่มของปูจา ว่าเป็นผู้ชายติดเหล้าติดบุหรี่หรือเปล่า ทางด้านการำรู้ว่ากำลังถูกทดสอบ แต่เขาก็ไม่สนใจ เขาดื่มแล้วก็สูบต่อหน้าโรมา และจากนั้นเขาก็สอนเธอว่าการดื่มและการสูบเป็นสิ่งไม่ดี แต่มันไม่ได้ทำให้คนที่ดื่มและสูบเป็นคนไม่ดี ทันใดนั้นเอง มหินทราที่เดินมาช้อปปิ้ง ก็บังเอิญผ่านมาเห็นว่าที่น้องเขย การำเลยต้องรีบลากตัวมหินทราออกมาคุย เพื่อป้องกันไม่ให้ความลับแตก แต่เขาก็ดันออกมาเจอมหิที่ก็มาช้อปปิ้งเหมือนกัน การำไม่รอช้า เขารีบพามหิหนีไปที่อื่นทันที แต่โรมาก็ดันตามมาเห็น และเธอก็เข้าใจผิดคิดว่ามหิคือปูจา ซึ่งเมื่อเธอเข้าไปทักทาย ทางด้านมหิก็คิดว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เธอบอกว่าเธอชื่อมหิ ไม่ใช่ปูจา ทันทีที่โรมาได้ยินแบบนั้น เธอก็ต่อว่าการำที่เขานอกใจปูจา ส่วนทางด้านมหินทรา พอเขารู้ว่าปูจาที่โรมาพูดถึง คือหญิงสาวที่เขาตกหลุมรัก เขาก็โวยวายและแสดงความเป็นเจ้าของ โดยหลังจากนั้น มหินทรากับโรมาก็ทะเลาะกันแย่งปูจา ส่วนการามก็พยายามตามไปง้อมหิ แต่เขาก็ดันไปเจอโตโต้ที่ยกพวกมาเอาเรื่องพี่ชายของปูจา การามเลยชี้ไปที่มหินทรากับโรมา แล้วก็โกหกว่าโรมาคือปูจา ที่กำลังถูกสามีตบตี พอโตโต้ตามขึ้นไปช่วย เรื่องวุ่นๆก็ยิ่งวุ่นมากขึ้น จนทำให้พวกเขาต่างก็สับสนงุนงง แต่ความวุ่นวายมันก็ยังไม่จบแค่นี้ โดยหลังจากนั้น มหินทราก็มาเอาเรื่องการำถึงที่บ้าน พอเขาเจอจักรชิต เขาก็ฟ้องว่าการำแย่งคนรักของเขา เมื่อจักรชิตรู้ว่าคนรักของมหินทราชื่อปูจา เขาก็พูดขึ้นมาทันทีว่า นี่ลูกชายของฉันจะเคลมว่าที่แม่เลี้ยงงั้นหรอ มหินทราถามทันทีว่ามันหมายความว่ายังไง จากชิดอธิบายว่าเขากำลังจะแต่งงานกับปูจา แถมเขายังเปิดเผยว่าความจริงแล้ว ปูจาเป็นชาวมุสลิม ชื่อจริงๆของเธอคือสุเพตา ไม่นานหลังจากนั้น โตโต้ก็ตามเข้ามาในบ้าน แล้วก็ประกาศว่าเขาคือคนรักของปูจา ตัดฉากไปที่การัม เขาตามไปง้อมหีด้วยการบอกความจริง ว่าเขาปลอมเสียงเป็นปูจา แล้วก็โทรไปหลอกชาวบ้านไปทั่ว เมื่อมหีได้รู้ความจริงทั้งหมด เธอก็ยอมยกโทษให้การัม เพราะเธอเข้าใจว่าเขาทำเพื่อที่จะปลดหนี้ และเขาไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องวุ่นๆ อีกทั้งยังถูก ดับเบิลยู แบล็กเมลให้ทำต่อ ซึ่งเมื่อการัมตัดสินใจเปิดเผยความจริง เขาก็สามารถลาออกจากการเป็นปูจาได้ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องกลัวคำขู่ของ ดับเบิลยู แล้ว โดยหลังจากที่เขาเลิกเป็นปูจา บรรดาคนที่หลงรักเธอ ก็ดันคิดว่าสาเหตุที่เธอหายไป เป็นเพราะเธอถูกฆ่าตายไปแล้ว ราชปาลเลยบุกมาจับตัวการัมในฐานะผู้ต้องสงสัย การัมจึงได้ถือโอกาสนี้เปิดเผยความจริง ว่าเขาปลอมเสียงเป็นปูจา นอกจากนี้เขายังบอกอีกว่า สาเหตุที่ทำให้ผู้คนหลงรักปูจา มันไม่ใช่เพราะเธอเป็นผู้หญิง และไม่ใช่เพราะเธอมีเสียงที่ไพเราะ แต่เป็นเพราะปูจาคือคนที่พวกเขาเปิดใจให้ ปูจาคือคนที่ทำให้พวกเขาไม่เหงา ดังนั้นแล้ว ถ้าพวกเขาเหล่านั้นเปิดใจให้คนใกล้ตัว หรือพูดคุยอย่างเปิดอกกับคนในบ้าน ปูจาก็จะไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาอีกต่อไป สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่า หากคุณเป็นการัม คุณจะใช้ความสามารถนี้หาเงินด้วยวิธีไหน
ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ